ถ้าหนูจะกลับไปคบกับน้องฟอร์ดแม่คิดว่าไง
น้องฟอร์ดเหรอ
ในความเห็นนะเอาไม่เอาเล่นนะเอาความจริง
มันอยู่ที่ชีวิตหล่อนไม่ใช่ชีวิตฉัน
พูดอย่างอื่นบ้างไอ้ที่ไม่เกี่ยวกับชีวิตฉันเนี่ยขอเถอะ
หล่อนก็ต้องตัดสินใจเองเพราะเป็นเจ้าตัวคนสองคนน่ะ
ไม่ใช่พูดในบริบทของป้าข้างบ้านสมมติรับบทป้าข้างบ้าน
พอดีไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านก็ด้วย สองคนน่ะ
รับบทหน่อยไม่ได้เหรอรับบทหน่อย
ตกลงกัน แต่พูดยังไงอะ แต่พูดตรงๆน้องฟอร์ดก็น่ารักน้องพูด
นะ อ๋อ โอเค
น้องน่ารัก
เออ
บอกแค่นี้น้องน่ารัก
สมไหมหรือว่ายังไง
ไม่เหมาะสมแล้วผู้ชายก็ผู้ชายอ่ะ
อะ ทำไม
ก็เป็นผู้ชายก็ผู้ชายมันจะเหมาะสมหรือ
อ้าวทำไมอ่ะแล้วแม่ก็ผู้ชายอ่ะแม่ก็ผู้ชายนะคะแม่ไม่ใช่ผู้หญิง
แต่ชายไม่มีอะไรเหมาะสมเลยมันอยู่ที่เราสองคน
พูดอะไรอ่ะนึกถึงตัวเองบ้างตัวเองก็ผู้ชายค่ะ
ไม่ใช่มันอยู่ที่เราสองคน
เจ๊จ้อหล่อนก็ผู้ชายค่ะหล่อนไม่ใช่ผู้หญิงหล่อนต้องตื่นก่อน
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเหมาะสมหรอกก็คือมันอยู่ที่เราสองคนที่เข้าใจกันเท่านั้นแหละ
ฮะ อ๋อ
มันอยู่ที่ตัว
อยู่ที่ความเข้าใจ
เราอย่าไปสนใจใครที่มันอยู่ที่เราสองคนเราจะเลิกเราจะรักมันก็อยู่ที่ตัวเราเท่านั้นแหละ ใช่ปะล่ะ หรือเราเป็นคนของประชาชนเหรอ
ฮะ
เราเป็นคนของประชาชนเหรอ
อืม
ส่งของขวัญให้แม่10 ดอกลูกสาว แต่น้องฟอร์ดน่ารักบอกแค่นี้แหละ น้องน่ารักน้องพูดเพราะ
เหรอ
แต่อยู่ใกล้ๆไม่รอดฉันหรอก
ก่อนจะเอาน้องฟอร์ดเอาไอ้มาเก๊าเข้าบ้านให้ได้ก่อนนะ
ไม่ใช่แต่อยู่ใกล้ๆจะรอดไหมนะไอ้บ้าน
ทุกคนขอ 13คนทุกคนขอ13คนค่ะขอ13คน
ลูกสาวไม่ทันแล้วอีก9 ดอก
ทุกคนขอ13คนค่ะ
ลูกสาวเลยอีก10อุ้ยไม่ทันแล้ว
ขอ13คน
ไม่ทันแล้วลูกสาว
อีกคนนึงอีกคนนึง
ไม่บรรลุเป้าหมาย มันอยู่ที่ตัวเราแพรรี่เราอยาก
อ๋ออยู่ที่ตัวเรา
เรามีความสุขเราก็ทำไปเถอะ แต่น้องก่อนน่ารัก แต่ถ้าเหมือนเดิมหล่อนก็ทุกข์อีกแล้วแหละ
เออพูดดีพูดดีพูดดีทำไมอ่ะทำไมเหมือนเดิมแล้วหนูจะทุกข์อ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่เข็ดเนี่ยไปร้องไห้ที่นั่นน่ะ
ร้องไห้ตอนไหนคะไปแอบรู้ได้ยังไงหนูไปร้องไห้ตอนไหนยังไง
เขา คนมาฟ้องอยู่ไลฟ์สดร้องห่มร้องไห้ผู้ชายแบบไปสนใจ
ธรรมะแท้ไม่มีค่ะนอกจากอาจารย์แดงกีตาร์ก็อาจารย์จ้อค่ะอาจารย์จ้อค่ะธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ
อยู่ที่ตัวเราอะ
อ๋อมันอยู่ที่ตัวเรา
ถ้าเป็นเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ยุติได้เหมือนเดิมเนี่ยเข้าใจไหม
อ๋อแต่เราควรให้โอกาสไหมเราควรกลับไปไหมเราควรกลับไปเนาะ
น้องก็น่ารักอ่ะในเมื่อน้องง้อก็ต้องให้โอกาสน้อง
เออ
แต่ครั้งแรกแต่ครั้งที่สองมาให้ขอโอกาสอีกไม่เอาแล้วค่ะพอ จบแค่นั้นแหละ
ถือว่าแม่จ้อพูดดีนะทุกคนนะถือว่าแม่จ้อพูดดีนะเออ
ให้โอกาสน้อง
<laughs> อาจารย์แดงกีตาร์ค่ะแต่อันนี้อาจารย์จ้อกาน้ำร้อน <laughs>
แต่น้องก็นะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์จ้อกาน้ำร้อนขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่อาจารย์ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ยังหลอนหาไม่ได้แล้วนะอย่างน้องฟอร์ดเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เรื่องจริง
ทำไมดูถูกกันอย่างนี้ล่ะทำไมดูถูกกระเทยด้วยกันล่ะ
ไม่ใช่รู้ถูกกระเทยด้วยกันหรอกน้องก็มีการศึกษาอะไรต่ออะไรสารพัดนี่ไง
แล้วหนูไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่ใช่พูดถึงผู้ชายคนอื่นๆในหลายคน
อ๋อผู้ชายที่แบบดูโปรไฟล์ดีมีการศึกษา
จะเข้ามาเนี่ยมันยาก
ถ้าหนูไม่ได้น้องฟอร์ดก็คือมันหนูหาไม่ได้แล้วในความเห็นแม่
เขาก็มีสิทธิ์หาได้แต่มันอยู่จะดีหรือเปล่า
<laughs> ทำไมอาจารย์จ้อดูกลับไปกลับมากลับคำไปเรื่อยนะคะ
ป่าพูดถึงไง
อ๋อพูดถึง
เธอไม่หายากกับผู้ชายแล้วอย่างนี้
หายากงั้นก็ควรเนาะ
ใช่
โอเค
อยู่ที่เรา
ฮะ
แต่แพรรี่รักน้องฟอร์ดฉันรู้อยู่
รู้ได้ไงอันนี้พูดเองหรือเปล่าคิดไปเองเปล่า
นั้นไม่ร้องไห้หรอก
เออ
เธออ่ะ
แล้วน้องจ้อรักไอ้หลามไหมคะ
พอแล้ว23แล้วจบ
ฮะแล้วน้องจ้อแล้วคะน้องจ้อรักน้องหลามไหมคะ
แล้วจบแล้วมันพอแล้วต้อง6 ปีแล้ว
อ๋อจบแล้ว กูอยากจะบ้ากูอยากจะบ้า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
600